ก็นะฮะคือยึดเวลาเล่นคลิป ใส่อีกสองน่าจะพอแล้วมั้ง แค่นี้เราน่าจะพอที่จะขึ้นไปได้ละ ขึ้นไม่ได้เหรอ อือ ฟัก แต่ไปเราต้องการอีกสองนะฮะ แม่ ตอนกี้เกิดเหตุ อุ๊ยล้ม ทางเทคนิคนิดหน่อย ให้ทำให้อ่าไม่สามารถ ทำคลิปออกมาเป็นตลอดได้นะฮะ แม่งก็เลยกลายเป็นว่า ผ่าน part คลิปเล่นแม่งเลย ง่ายๆโง่ๆอย่างนี้เลย ต้องหาทางไปต่ออ่ะแต่ว่าทางมันโอ้โห เห็นแต่ละทีที่กูอยากจะถอดใจจริงๆเลย นี่ นี่ทางที่เราจะไปต่อ อ่ะปีนได้ปะ อ่า อ้าว ตอนแรกก็นึกว่าปีนไม่ได้ easy บอกเลย อ่า easy บอกเลย เก็บ เรียบร้อย อ่า มันเหมือนจะมีบทสนทนาเพิ่มขึ้นนะ โอเค เราได้มาอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง แต่ว่าเฮ้ย อะไรอะ รอยเท้าเหรอ โอ้โห โอ้โห ยามไปยามไป หาน้องหายตัวนึงอยู่ไหน ไม่ได้อันนี้เราเอาไปแล้ว มาโยก เออล้มแม่งเลย เลขอันนึงเราจะไปหาที่ไหนอะ ตายแล้ว เออเว้ย เราต้องคานไปแล้ว อีกอันนึงใช่ไหม ได้ อะไรอะ เหมือนมีบางอย่างเป็นไป เหมือนอีเวนต์มันจะอัปเดตนะฮะ เวลาเราใส่อันสุดท้ายอันนึงดีกว่า อุ้ยล้มเหี้ย เอออยู่ก็สะดุดล้มไว้กู เออ เนี่ยมันขาดอันนึงอะ แต่เราไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วอะ ได้อยู่ดิ โอ้โหไม่ได้ แสดงว่าเราต้องพลาดตรงไหนสักที่ แต่ตรงไหนอะ เฮ้ย นี่หาไม่เจอจริงจังอะเนี่ย นั่นไง
Is okay.
ดูเหมือนว่าเราหาครบแล้วเว้ยแต่ว่าแต่ว่าพอเกมมันมีปัญหาขึ้นมาทำให้ ผมหยิบไอ้นี่ อ่าใส่ที่โผล่โอเคจำได้ ไป ก็คืออีเวนต์ไม่อัปเดตตามนั้นแหละ อึ๊บอ่า หันออกไป We did it We can do it We do it โต วิ่งนานๆไม่ได้ฮะต้องพักพักวิ่งพักวิ่ง น้องหอบโอ้โหเงา นี่กูปรับภาพสุดเลยเนี่ย ปรับภาพลงมากากนี่ไม่ได้ว่าโอ้ยล้มเฮีย พูดมากพูดมากโอเค วาง เออ อ่า คราวนี้มันก็จะสามารถรับไอ้นั่นเราได้ โอเค น้องรู้สึกโอ้ บอกเลย กั้นเราทำอะไรไม่ได้ ปีน เราต้องทำเพิ่ม memory ครับผม เฮ้ย โห มันเป็นหอคอยใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาน่ะ นี่ เอาถึงแล้ว memory ครับผม มันเป็นบ้านต้นไม้นะฮะ ดูซิว่าข้างในจะเป็นไง <coughs> อืม
Do you want to hear the melody again?
อยากจะได้ยินเสียงน้อง อีกเหรอลูกเอาละ
All right, one more time.
ครั้งสุดท้ายนะ
Then it's time for bed.
อ่า แล้วก็ไปนอนแล้วนะนอนนอนได้แล้วนะลูกอ่า นอนได้แล้วดิ อืม หายไป รูปภาพเก็บไว้ก่อน โอเค โอ้โห
Oh,
โอ้โห
finally.
ในที่สุด
We must be getting closer.
เดี๋ยวเรากำลังเข้ากันแล้วนะ แน่นอนฮะ โอ้โห ยังซับซ้อนด่านแรก นี่ถ้าไม่เน้นมาหาของไม่เจอนี่อีกเรื่องนะเนี่ย โอเคไม่ไม่ save ครับผมเมื่อกี้นี้ ก็เลยทำให้เหมือนว่าเรามา run event ใหม่ อ่า
<sighs> We made it back.
พี่หมีบอกกูโล่งใจ
We have to find a way to safety.
อ่า ผมก็โล่งใจเหมือนกัน
Find a way out of this mess.
บอกว่ามันยุ่งเหยิงเกินไป อยากจะออกไปจากที่นี่ออกจากที่นี่สักที อ่า ไม่
She must be so worried about you.
อ่า แต่น่าจะเป็นห่วงนะแล้วนะ
Don't be afraid.
แต่อย่ากลัวเลย
You and me will work this all out
ถ้านายกับฉัน
together.
เราจะทำงานด้วยกัน อ๋อ มีพี่มีเดินตาม ถูกกูก็ตกใจ ใส่กล่องเข้าไปฮะ อึ๊บ ห้า ปิดประตู เออหมุน หมุนหมุนหมุนเออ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 อ่าอ่านี่ memory มาแล้วฮะ
Yes, she sounds clearer now, don't you think?
ใช่ เป็นเหมือนว่าเราเคลียร์แล้ว คิดว่าไงล่ะ ผมก็ว่างั้นนะ เอาละมันเปิดด่านต่อไปให้แล้วนะฮะ
Come on, we have no time to lose.
น่ะ เราไม่เราจะเสียเวลามากไม่ได้แล้ว โอ้โอ้ตะกี้นี่มันก็แค่สนามเด็กเล่น อันนี้สภาพนี้ให้กูออกป่าเลยนี่หว่า มาพี่หมีมา โอ้โห ก็เดี๋ยวขอจบ part เพียงเท่านี้ก่อนนะผม ตามต่อไปจะเป็นป่าอย่างที่พูดหรือเปล่า ก็ตาม part หน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เฮ้ยแม่น่ากลัวว่ะ